กาดหญ้า ผักก้านย่า ผักกาดหญ้า แต่ก่อนบริเวณ แถวนี้เป็นดงผักก้านหญ้าหรือผักกาดหญ้า ซึ่งเป็นผักโบราณโบราณ ที่เป็นหนาม ตอนนี้ได้อนุรักษ์ไว้ที่สวนนะครับ นอกจากผักกาดหญ้าแล้วก็ยังมีผักอื่นๆอีก ตรงนี้ เป็นผักอะไรนะอีเตยอีทือ อีเตยอีทืออีเลี้ยว แล้วแต่ใครจะเรียก อีเตยอีทืออีเลี้ยวบริเวณตัวนี้เป็นดง ดงผัก กาดหญ้าแล้วก็ ดงอีเตยอีทืออีเลี้ยว และอื่นๆอีก